เปิดสเป๊กทิมพิธาที่ส้มต้องรู้ อดีตภรรยาต่าย ชุติมาขิง แชร์โพสต์เก่าสุดหวาน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสมาแรงจริงๆ สำหรับทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล ที่สาวๆต่างตะโกนใส่ ส้มรักพ่อ แถมพ่อก็มักหยอดกลับ พ่อก็รักส้ม งานนี้ทำเอาคนเขียนใบสมัคร ต่อคิวขอเป็นเจ้าสาวมโนกันทั่วหน้าแถมช่วงหลังๆมานี้จะเห็นทางด้านอดีตภรรยาต่าย ชุติมาออกมาเคลื่อนไหว เชียร์คุณพ่อของลูกสาวแบบสุดพลัง ทำให้มีบางคนเชียร์ให้ทั้งคู่ได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง แต่ก็มีสาวๆหลายคนบอกว่าตอนนี้คิวยาวไปต่อแถวใหม่อย่ามาแซงคิว แถมล่าสุดต่ายได้แชร์โมเมนต์ในอดีตแสนหวานที่อดีตสามีเคยลงรูปตนขณะสวมชุดแต่งงาน แล้วเขียนข้อความสุดหวานบอกว่าพบรักเข้ากับนางฟ้า สิบสอง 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 งานนี้ทำเอาฮือฮายกใหญ่ สร้างความสงสัย เอ๊ะยังไงนะคู่นี้ ซึ่งก็ตามคาดมีคนเข้าไปแซวต่าย บอกว่านี่ขิงใช่ไหม กลับไปต่อแถวใหม่เลย แถมยังมีคอมเมนต์ที่เข้ามาติงเธอว่าตอนเลิกกันพูดให้เขาเสียหาย แล้วตอนนี้มาแชร์แบบนี้ และเมื่อไม่นานมานี้ ทิม พิธาก็เพิ่งจะออกในรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสอง บอกว่าตนนั้นโสดมานานมากๆแล้ว ถามว่าผู้หญิงจีบได้ไหม ทิมตอบว่าได้ครับ เพราะว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศไหนก็จีบได้ทั้งนั้นแหละ ความรักก็คือความรัก ช่วงนี้ก็ต้องไปขออนุญาตลูกให้ได้ก่อน เขาขอให้พ่อต้องอยู่กับพี่พิมพ์คนเดียวเท่านั้น อยู่ในช่วงที่ติดพ่อ โสดมานานมาก จนลืมสเปคตัวเองไปแล้ว ขอให้รับเวลาการทำงานของเราได้ และรับลูกของเราได้ ส่วนตัวเป็นคนโรแมนติกพอสมควร ชอบอะไรก็อยากจะทำอย่างนั้น ความรักเป็นกิริยาไม่ใช่คำนาม